วิเคราะห์บอลวันนี้รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ไบรท์ตัน versus อาร์เซน่อล วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาแข่งขัน ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เรทราคาบอล อาร์เซน่อลต่อ หนึ่ง ลูก สนามแข่ง American Express Stadium ผลการพบกันของทั้งสองทีม ในเกมล่าสุด อาร์เซน่อลชนะไบรตัน สองประตูต่อศูนย์ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ผลงาน ห้า นัดล่าสุดของทั้งสองทีม ไบรตันชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง เกม อาร์เซน่อลชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง เกม ความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีม ไบรตัน เก็บไปแค่คะแนนเดียวในรอบ สอง นัดที่ผ่านมา ส่วนความพร้อมยังมีปัญหาตรงกลาง เนื่องจากบิลลี่กิลมัวร์ เจมินเนอร์ คาโอรุมิโตมะ โซโลมอนมาร์ค และแจ็คฮินเชวูด ยังมีอาการบาดเจ็บ นอกจากนั้น ต้องเช็คฟิตอีแวนเฟอร์กูสันว่าจะพร้อมเป็นตัวเลือกหรือไม่ที่เหลือเตรียมใช้งานเซตเดิมลงประสานงานในระบบ สาม สี่ สาม โดยมีลิโอเอนซิโซ เปโดรและชิมงอาแดงกราประสานงานกลารุกอยู่ข้างหลังแดนนี่ เวลเบก ไบรตันใช้แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนาม บาร์ตแฟบรุกเกน โยเอลเฟลมัน ลูอิสดัง แยนพรฟานเฮกเก้ เปอร์วิสเอสตูปินยาน ปาสการโกร คาร์ลอสบาเลบา กูลิโอเอนซิโซ เปโดร ชิมงอาแดงกรา แดนนี่ เวลเบก มาดูทางฝั่งทีมเยือน อาร์เซน่อล เก็บชัยเหนือลูตันตามคาด สอง ประตูต่อศูนย์ แต่ก็ต้องหล่นมาอยู่รองจ่าฝูง เพราะลิเวอร์พูลก็ชนะยังดีที่พวกเขาไม่มีตัวเจ็บ นอกจากเยเรียนทิมเบอร์ ซึ่งดิ้งยาวอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้นขณะที่การจัดทัพเตรียมกลับมาใช้ตัวหลักอย่างบูกาโยซาก้า กาเบรียลเฮซุส จอร์จินโยและดีแคลนไรท์ซึ่งได้พักเป็นสำรองนัดดังกล่าวนอกนั้น ก็เตรียมขุมกำลังเซตเดิม โดยมีมาตินโอเดกาเป็นจอมทัพ และไคฮาเวิร์ดยืนหน้าเป้าต่อเนื่อง อาร์เซน่อลใช้แผน สี่ สาม สาม ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนาม ดาบิดรายา เบนไวท์ วิลเลียมซาลิบา กาเบรียลมากันเยส ยาคุบคิวิออร์ มาตินโอเดกา จอร์จินโย ดีแคลนไรท์ บูกาโยซาก้า ไคฮาเวิร์ด กาเบรียล มาติเนลลี่ สรุปบทวิเคราะห์และทีเด็ดคู่นี้ อาร์เซน่อลยังคงรักษามาตรฐานการเล่นได้เป็นอย่างดีแม้จะทำการโรเตชันในหลายๆจุดจากเกมชนะลูตันทาวน์สองประตูต่อศูนย์มองเกมนี้แม้จะต้องออกมาเยือนทีมที่เล่นได้ดีในบ้านอย่างไบรตันทว่าต้องยอมรับว่าคุณภาพของเจ้าถิ่นในซีซั่นนี้มาตรฐานจะตกลงไปจากปัญหาอาการบาดเจ็บและเสียแกนหลักในตลาดซื้อขายยอมเมื่อปีที่แล้วอีกทั้งอาร์เซน่อลจะเป็นต้องคว้าสามแต้มเพื่อกดดันลิเวอร์พูลที่ทำศึกแดงเดือดในวันถัดไปด้วยยังมองราคาบุกต่อหนึ่งลูกเชื่อว่ามีผลชนะยืนพื้นให้ไปลุ้นกันต่อได้ ที่เด็ดบอลต่อปืนใหญ่ อาร์เซน่อล ท่านใดที่ดูคลิปแล้วสนใจเข้ากลุ่มไลน์นำเล่นพาบวก วี ไอ พี ดูรายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ในกลุ่มมีพรรคพวกแทงบอลกันเยอะแยะ ไม่มีเซียน หน้าม้าเลยมีแต่คนเล่นด้วยกันให้ทีเด็ดกันแม่นๆ ในกลุ่มจัดบอลสดบอลสูงกันทุกวันมีสเต็ปมีเดี่ยว มีชุดแปดตัวให้ตามกันทั้งวันครับ มาเลยครับเป็นครอบครัวเดียวกัน แถมยังมีการสอนจับราคาน้ำให้เล่นกันทั้งวันสอนเทคนิคการแทงบอลต่อรองสูงแชร์ความรู้ดีๆกันทั้งวัน รายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ